หินสบู่เป็นวัสดุที่ช่างนำมาทำเป็นแม่พิมพ์ด้วยรูปแบบของการแกะสลัก ดังนั้นอุปกรณ์ที่ใช้จะเกี่ยวข้องกับขั้นตอนการทำงาน เริ่มตั้งแต่อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการออกแบบแม่พิมพ์จะต้องร่างลวดลายในกระดาษที่ใช้ทำแบบเสียก่อน แล้วใช้เหล็กแหลมในการเขียนลาย อุปกรณ์สำหรับการตัดการเลื่อยหินสบู่จะเป็นอุปกรณ์หรือเครื่องทุ่นแรงที่ใช้ตัดแยกหินสบู่เป็นแผ่นๆ และอุปกรณ์สำหรับงานแกะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้จากความถนัดของช่าง เช่น สิ่ว ใบมีด ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน